เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้าบ้านพร้อมที่ดินสวนผสมนะครับ แปลงนี้นะครับเป็นสวนผสมมีผลไม้หลายอย่างเลยนะครับ พิกัดนะครับอยู่ตำบลแสลงนะครับอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีนะครับ มีเงาะมีมังคุดมีทุเรียนนะครับเงาะ 66 ต้น มังคุด 200 กว่าต้นนะครับ ทุเรียน 83 ต้น แล้วก็ยังมียางพารา600 กว่าต้นนะครับ มีบ้านพักให้2หลังด้วยนะครับ มีสระน้ำให้ถึง 2 บ่อเลยครับ นำน้ำเข้าสปริงเกอร์ทั้งแปลงนะครับ การเดินทางเข้าออกก็สะดวกสบายครับ กับราคาเบาๆนะครับ เพียงไร่ละ 750,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ เนื้อที่ทั้งหมดมี 34 ไร่นะครับ พร้อมกับบ้านพัก2หลังนะครับ แปลงนี้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือจะนัดดูที่ก็โทรหาเจ้าของได้เลยนะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเคยครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ